สอง
สวัสดีค่ะ
แอนแฟมิลี่ค่ะ
ย่าชีกกอกค่ะ
ป้าท้ายสวน
ป้าท้ายบ้าน
วันนี้แอนจะพาเราไปดู
นะคะ
พาไปไหน
อะไร
คือแบบว่างงมากเลย
เออ
ทั้งทั้งที่ลุงก็ไม่อยู่เนาะ
เออ
แต่ทำไมป้าแตน
อืม
ถึงได้แบบ เออเป็นตัวแทนลุงแบบพัฒนาพื้นที่
อืมลูก
แล้ว พอดีพวกเราก็ไปธุระกันมาเนาะ
อืม
ใช่
ทำนู่นทำนี่พอมาถึงปุ๊บ โอ้
โอ้ โหไม่
ดูไม่เอาไม่หูไม่ตื่นไม่เต้นอะไรกัน คือแบบ คือคือแบบตะลึง ป้าพัฒนาพื้นที่ได้เร็วมาก
กลับมาดู
กลับมาไปทุกคนเดี๋ยวพาไปดูไป
ว้า
อย่าขี้อดคอยทำจะ นี่
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวคอยจะได้มีหญ้าตัด
ฮะ เอาดีดิ
ย่าชิ เสียใจ <laughs> เสียใจนะแอน
เอฟซี
ไม่มีหญ้าตัดแล้ว
ไม่มียาตัดแล้ว
เออ เฮ้ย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 
ป้าแตน
เอาเขาเขาปลูกอะไรดูจะเห็นเม็ดไหมเนี่ย
เดี๋ยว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 
อืม
เดี๋ยว
อืม
นี่คือป้าปรับพื้นที่
อืม อืม
พัฒนา
พัฒนาพื้นที่เพราะว่าป้าจะจัดสวน
อืม โอ
เพราะว่าป้าเคยบอกทุกคนเนาะ
้ เออจัดสวนหน้าห้องน้ำใหม่
ว่า จะจัดสวนหน้าห้องน้ำใหม่ยังไม่พอสวนรอบนี้ด้วย
อืมอืม ใช่
นี่อุ้ย
อืม
เออให้สวยงาม
อุ้ยนี่ไง
อืม
นี่ไง นี่เอาบล็อกออกนะ
โอ้
โอ
อืม
เนี่ยบอกออกเลย้
เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะจัดสวน
ทำไมในพริบตา
จริงด้วยนี่นี่
อืม
พริบตาเดียว
พริบตาเดียว
นี่ เดียวดูซิ เอฟ ซี
พริบตาเดียว
นะ เอออะยาชิเป็นไงตั้งแต่
อ๋อ
ปรับพื้นที่เป็นไงสวยไหม
สวย
สวยเนาะ
แล้วยังไม่พอ
ป้าแตนนี่เป็นตัวแทนลุงได้ทุกอย่าง
ยังไม่พอ มีอะไรอีก
ยังไม่พอ
อืม
เราดูคลิปป้ามาแล้ว
อะไรอีก
อืม
ป้ารู้สึกจะเอา ดอกอะไรไม่ไปโรยข้างๆ
เราจะเห็นเม็ดไหมเนี่ย
ไปดู
จะเห็นไหมเนี่ย
ไปดูสิ ป้าเอาดอกอะไรโรยข้าง
ดอกอะไรไป
อ่าดูการถ่ายทำนะคะพี่
โอ้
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 นี่ไง
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ตอนนี้ย่าฮู้ไปแล้วใช่ไหม
โอ้
นี่ไง นี่ไงหวยซีไม่ได้แกล้งเล่นนะเนี่ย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 เห็นไหมนี่นี่
เห็นแล้ว
มีปอเทือง
นี่นี่
นี่
โอ้ นี่นะ
เม็ดปอเทือง
โอ้โห
ยาเอาโอ๊ะป้าแตนเอาดอกปอเทืองมาปลูก
อืมอืมมา
เพื่อให้มัน
นี่นะคะเออเพราะว่าในคลิปมาพอดีวันนี้เราก็มี ภาระหน้าที่งานที่แบบบางอย่างเราไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะนะคะ
ใช่บางอย่าง
เออนะ
นี่นี่
เอฟ ซี
เดี๋ยวปอเทืองกับไอ้นี่มันจะขึ้นประชันกัน
อะไรคะ
โอ้ยาชี
ก็
ตะลึง
ตะลึงนะ
ตะลึงกับดอกสวยงาม
โอ้
อืม
มาก
ดอกกุหลาบสวยมาก
ใช่ค่อยชอบสีนี้มากเลยเนี่ย
มามา
สีอะไรสีอะไรจ๊ะ
มาดูสิ สวยมากเลยสวยมาก
ก็โสสีอ่อน
อืม
แต่ดู
ชอบสีแดงๆเนี่ย
กล้วยไม้ในสวน
แต่ถูกตะแพงให้มันแดงอ่ะยังอยู่ฝั่งนู้นอีกฝั่งนู้นอีกยังมีไหม
ยังมีอีกบอก
ยังมีอีก
เออไปพา
ไป
ยังแค่นี้ยังไม่เปลี่ยน
พาไป ใช่
เหรอ
ความเปลี่ยนแปลงยังไม่มีแค่นี้
โอ
ใช่
้
เราไปดูในคลิปป้ามาแล้ว
ได้
มันมีอีกจุดหนึ่ง
จุดไหน
ที่ไหน
ไป
ไปไปถอยหลังล้มนะเอาเอาไปไป ไป
เอาไปเลย
อ่ะ อ่ะไปไปเอาเอาเอ็มแฟมิลี่กินทับทิม มาตอนกลางวัน
ดีแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เป็นอะไรขึ้นแล้ว
วันนี้ไม่ปกติ ไม่ปกติแล้ว
ไปปกติ
พูดถึงพูดถึงไม่อยู่
โอ้ยค่ะไป
โอ้
แต่ก็จุดนี้อีกโอ้โห
โห
ไป
เห็นหรือยัง
ป้าแตนย่าคอยจะตัดอยู่ที่เลยนี่นะ
ไม่มีที่จะตัด
นี่นะ
โอ้โห
แล้ว
เอฟ ซี เออแป๊บเดียวเอง พัฒนาได้ไวมาก
เนาะ
ย่าชิเป็นไง
สวย
สวยไหม
เนาะ
สวยขึ้นเลย
สวยแล้วที่ตรงนี้ที่ป้าทำเป็น
ตรงนี้ป้าก็จะจัดสวนอีก
ซุ้มซุ้มที่เขา
อืม
ปีที่แล้วเห็นไหม
อืม
ซุ้มอะไรนะ
ชุมโคมไฟ
สุมโคม
โคมไฟ
มีหญ้าขัดโมน
อืม
หญ้าขันมอนแล้วก็
อืมอืม
เอออ่ะในมุมนี้
ที่ถ่ายรูป
เอ้า
เลยนะคะ เอฟ ซี
ย่า
อะไรจ๊ะ
สวยงามมาก
ข้าวเราหายไปไหน
ต้นข้าวหายไปแล้ว
อะไรนะอะไรหาย
ต้นข้าว
ถึงกับงง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำดิ
โอ้โห
ต้นข้าวหาย
ต้นข้าวหาย
ถ้าต้นข้าวหายถ้าเรารู้ว่าเขาจะทำแบบนี้คงจะเราไม่จะ
ไปไป
เอฟซี
ให้บุญเหลือบุญรอดซะเนาะ
ไปดูสิ
อืม
ต้นข้าวหาย
โอ้โห
หายหมด
หายแล้ว
โอ้โหเดินดีมาก
ดูนะคะดี
ยาชิแต่ก่อนตรง
นี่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 
ปีที่แล้วนะปีที่แล้วนะคือมันจะเป็นน้ำ
นี้เป็นน้ำเดี๋ยว
อืม
ตรงนี้มันเป็นน้ำที่ขัง
ใช่
อืม
เออนะ
เนี่ย
ก็เลยไม่ให้น้ำขัง
ใช่
อืม
เออถ้าเราทำนี้อุ้ยลองยาชีลองเดินไปสิ
แล้ว นี่
ลองเดินไปสิสะดวกสบายไหม
นี่ ย่า
เดินไปอ่ะ
เราหาอะไรไปใส่จนจุดจุดลูกหัวใจไหม
ตรงนี้เหรอ
เอออ่ะ นี่นะคะ
ฮะ
โอ้โหเดินสบายเลยยาชีเดินสบายเลย
โอ้
เรื่องสบาย
โอ้โหดูนะ นี่นะยาชีบอกต้นข้าวหายไปแล้วนี่
อืม
โอ้โห
เออน่ะเราหาเราหาอะไรมาปลูกไหม หาอะไรมาปลูกไหม
ตรงนี้เราต้องหาที่ไปสวนลำโพงหรือว่าเตียงอะไร
ทำมาตรงนี้สวยนี่โอ้ย
อะไร โอ้ยตกใจกำลังจะวิ่ง
รถมันหาโอ้ไม่เป็นไร
เนี่ยเราหาอะไรมาใส่ดีกว่าไหม กระถางเนี่ยไปเอาพวงคาม
โอ้ทำมาปลูกใหม่
อืม
ย่า ยังอยู่ไหม
หมด
มันก็มีดอกแล้วนะมันก็ยังมีดอกนะ
โอ้ยังอยู่นี่ไง นี่ไง
ยังอยู่แต่ว่า แต่ว่าถ้ามันโรยราหมดแล้วเอาพวงผักมาใส่เพราะมันไม่มีโครงเหล็ก
ใช่
ย่าบอกว่าเอาแบบนี้
มันมีโครงเหล็กแล้ว
พวงคามพวงแสดก็ได้นะ
ทำเป็นเศษบอก
อืม
เออใช่
ใช่เราขึ้นมาปลูก
ให้มันขึ้นไปเนาะ
อืม
มันขึ้น
โอ้ประดับนะ
อืม
มุมนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งที่ ในการเออฉลององค์พระปู่ก็จะเป็นการตัดมุมนี้เพราะว่า
แล้วไปด้านหน้ากันอีกเถอะ
ตรงไหน
มีด้านหน้าอีกเหรอ
ด้านหน้าถึงว่าไง
เอ้า
ไป
มีด้านหน้าอีก
มีอีกหลายจุด
ไปไปดู
มา อ่ะนี่นะคะ
เราอยู่ที่
ปลาดอกบัว
อ่าดอกเขียว
ป่าดอกกระเจียวนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการ
เขียวจริงเลยดูดีๆระวังแฟนนะยาจี
ขุดนะคะ โอ้โห อืม
แฟนจะอยู่
อืม
นะคะ อ่ะ
นี่นะคะ
ยาจีมีอะไรบอกเอฟ
ดอกกระเจียว
ซี ที่ บอก เอฟ ซี ที่ทำไมเนี่ยมาถึง
ดอกกระเจียวหวาน
เขียวเพราะอะไรเนี่ย
ดอกกระเจียวหวานนะ
คือเราจะขอหน่อไปปลูกที่ใหม่
อืม
ปลูกที่